พอแฟนทัก พอคุณพ่อทักนะครับ พอเพื่อนทักบอกปุ๊บก็หยุดรถ แล้วก็หมุนพวงมาลัยครับล้อมันก็เอียงใช่ไหมพอเอียงไปปุ๊บเสร็จแล้ว เพื่อนก็บอกไปเลยไปเลย ล้ออะไรล่ะพอเราเคลื่อนที่ไปปุ๊บล้อมันเอียงไปแล้ว พอล้อมันเอียงไปแล้วปุ๊บมันก็ไปเบียด คลืดนะครับ นักรบย่อมมีบาดแผลนะครับ แต่สิ่งที่มันไม่ควรเกิดขึ้นก็คือ สวัสดีครับผมพี่ตั้ม TAMIYA นะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูวิธีการเลี้ยวครับมีเพื่อนๆนะครับหลังไมค์ถามเข้ามาเยอะเหลือเกินว่าทำไมเลี้ยวไม่พ้นทำไมเลี้ยวไม่ผ่านทำไมเลี้ยวแล้วยังครูดอยู่นะครับวิธีการนะครับที่ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆห้ามพลาดเลยนะครับ วิธีการจะเป็นยังไงเลี้ยวยังไงให้รถไม่ครูดนะครับไปดูกันเลยครับนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กดไลค์ใช่ไหมครับถ้ากดแล้ว ไปดูกันครับ นะครับ มีเพื่อนๆหลังไมค์ถามเข้ามาเยอะเหลือเกินนะครับ แล้วก็ มาปรึกษานะครับว่าพี่ตั้มเวลาเลี้ยวเลี้ยวไม่พ้นเลี้ยวไม่ได้เลี้ยวเข้าซอยก็เลี้ยวไม่พ้นครูดตลอดชนตลอดมีวิธีการยังไง ไม่มั่นใจไปกับคุณพ่อ พอคุณพ่อบอก เลี้ยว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 ระวังระวังระวังเราก็อยู่รถ พอเลี้ยวไปอีกทีปุ๊บครูดเลย ทำยังไงดีพี่ตั้มนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆมั่นใจได้เลยเดี๋ยวผมจะมาบอกเคล็ดลับ2ข้อที่เพื่อนๆจะต้องทำเวลาเลี้ยวนะครับ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมไล่ให้เพื่อนๆดู คือเวลาที่เพื่อนๆเลี้ยวนะครับ สองอย่างที่เพื่อนๆจะต้องทำก็คืออย่างแรกครับ นั่นก็คือ ให้รถเคลื่อนที่ครับ รถเคลื่อนที่นะครับ บางทีเพื่อนๆเนี่ยขับไปปุ๊บไปกับคุณพ่อไปกับแฟนนะครับ คุณพ่อก็จะบอกคุณแฟนก็จะบอกระวังนะระวังนะ สมมุติกรณีที่เราเลี้ยวซ้ายขับรถมาปุ๊บระวังนะระวังนะปุ๊บเราก็จะเบรกแล้วหยุดจึ๊กไม่มั่นใจแล้ว เพราะว่าถ้าขืนปล่อยรถไหลไปใช่ไหมครับ มันก็จะไปชนฝั่งใดฝั่งหนึ่งเราก็ไม่กล้าละไม่มองละนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆนะครับ กลัวนะครับ ก็จะหยุดรถปุ๊บ พอหยุดปุ๊บ ระวังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวไปเลยเลี้ยวไปเลยเพื่อนๆก็จะเลี้ยวไป พอเลี้ยวไปปุ๊บรถไม่ได้เคลื่อนที่ครับ พอรถไม่เคลื่อนที่เนี่ยเพื่อนๆดูนะ อันนี้คือมุมใช่ไหมเราขับรถมาปุ๊บเราเลี้ยวไปอย่างนี้ใช่ไหมพอเพื่อนๆขับมาปุ๊บ แล้ว พอแฟนทัก พอคุณพ่อทักนะครับ พอเพื่อนทักบอกปุ๊บก็หยุดรถ แล้วก็หมุนพวงมาลัยครับล้อมันก็เอียงใช่ไหมพอเอียงไปปุ๊บเสร็จแล้ว เพื่อนก็บอกไปเลยไปเลย ล้ออะไรล่ะพอเราเคลื่อนที่ไปปุ๊บล้อมันเอียงไปแล้ว พอล้อมันเอียงไปแล้วปุ๊บมันก็ไปเบียด คลืดนะครับ นักรบย่อมมีบาดแผลนะครับ แต่สิ่งที่มันไม่ควรเกิดขึ้นก็คือ เพื่อนๆนะครับ ลืมไปว่า ถ้าเราจะเลี้ยว รถต้องเคลื่อนที่ด้วยครับนะครับ ห้ามหยุดนิ่งนะครับ ถ้าหยุดนิ่งแล้วหมุนพวงมาลัยอย่างเดียวปุ๊บไม่พ้นครับ นั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมมือใหม่ถึงเลี้ยวแล้วไม่พ้น เลี้ยวแล้วไปคูด ด้านข้างไปขูด เลี้ยวแล้วไม่พ้นเสา เลี้ยวแล้วด้านข้างนี่แถเสาไปจนหมดนะครับ ถอยหลังเข้าซองบางทีไม่เลี้ยวหมุนพวงมาลัยอย่างเดียว ด้านข้างรูดมาตั้งแต่ท้ายยันหน้าเลยนะครับ ก็ไม่ได้ซ้ำเติมนะครับเพื่อนๆครับผมแค่มาชี้แจงให้เพื่อนๆได้เข้าใจนะครับว่า ลักษณะแบบนี้แหละครับที่เพื่อนๆต้องระวังให้ดีข้อแรกเลยครับเวลาเลี้ยว รถต้องเคลื่อนที่ด้วยนะครับเพราะถ้ารถไม่เคลื่อนที่ครูดแน่นอนครับผมกล้าการันตีเลยนะครับร้อยทั้งร้อยนะครับ แล้วเวลาเพื่อนๆขับรถเนี่ยก็ไม่ค่อยมั่นใจหรอกพอมีใครมาทักนั่งข้างๆเนี่ยระวังระวังเราก็หยุดรถแล้ว make sure safe ไปก่อนหยุดรถ เพื่อให้รถอยู่นิ่งนะครับแต่พอ เราจะเลี้ยวเราก็หมุนพวงมาลัยทั้งที่รถยังหยุดนิ่ง พอรถหยุดนิ่งปุ๊บ เราหมุนพวงมาลัยรถไม่เคลื่อนที่ พอรถเคลื่อนที่ปุ๊บออกเลยครับออกด้านข้างเพราะว่าล้อมันเลี้ยวไปแล้วนี่พอเคลื่อนที่ไปปุ๊บรถมันเฉเข้าไปหาทันทีเลยนะครับดังนั้น เพื่อนๆต้องจำไว้ว่าเวลาที่จะเลี้ยวรถต้องเคลื่อนที่ด้วย มันก็จะมีคำถามอีกตามมาว่าพี่ตั้มซอยแคบทำยังไงล่ะ เนี่ยทางเข้าบ้านทางออกบ้าน เนี่ยมันซอยแคบจะให้เคลื่อนที่ยังไงขับเร็วขับเร็วมันก็ไปเบียดสินะครับอย่างนี้ครับเพื่อนๆครับ เวลาเราเลี้ยวซอยแคบ รถเคลื่อนที่ด้วยนะครับเคลื่อนที่แต่ไม่จำเป็นต้องเคลื่อนที่เร็วขอให้เคลื่อนที่ช้าๆเรื่อยๆตามสถานการณ์ถ้าซอยกว้างพื้นที่เลี้ยวกว้างเราก็ขับตามปกติแต่ขอให้รถเคลื่อนที่แต่ถ้าเป็นซอยแคบ เราเคลื่อนที่ด้วย แต่เคลื่อนที่ช้าๆไม่ต้องรีบไปช้าๆถ้าพื้นที่แคบมีสิ่งกีดขวางฝั่งซ้ายฝั่งขวาเราก็เคลื่อนที่ด้วยช้าๆเคลื่อนที่ด้วยหมุนพวงมาลัยไปด้วยถ้าหมุนพวงมาลัยไปแล้วดูกระจกสมมติว่าเราหมุนข้างซ้ายนะครับ เราไปเบียดฝั่งซ้ายเราก็คืนล้อตรงก่อน นะครับ มีความรู้สึกว่าเราจะเข้าไปเบียดแล้วคืนล้อตรงก่อน นะครับพอคืนล้อตรงเดินหน้าไปสักหน่อยนึงแล้วค่อยหมุนซ้ายเพิ่มใหม่ เหมือนกันครับฝั่งขวาใช้เทคนิคเดียวกันเลย พอเราเลี้ยวขวามาปุ๊บ เราก็ดูพื้นที่มันแคบใช่ไหมแล้วก็เลี้ยวมาปุ๊บดูกระจกมองข้าง ดูว่า เราเริ่มเข้าไปเบียดไหมถ้าเริ่มเข้าไปใกล้แล้วคือล้อตรงก่อน คือล้อตรงแล้วเดินหน้าไปสักพักหนึ่งเดินหน้าไปสักหน่อยหนึ่งแล้วค่อยหมุนขวาใหม่นะครับแล้วก็ดูกระจกมองข้างนะครับดูกระจกมองข้างว่ามีช่องว่างไหม ถ้ายังเบียดอีกก็คือล้อตรงใหม่แล้วเดินหน้าไปอีกนิดนึงแล้วค่อยหมุนใหม่ แล้วก็ดูใหม่ ท้ายพ้นแล้วท้ายเรามีแววว่าจะพ้นขอบตึกพ้นเสาเรียบร้อยแล้วปุ๊บแล้วก็ค้างพวงมาลัยไว้ รอรถตรงอย่างเดียวโค้งมาเรื่อยๆรถเคลื่อนที่โค้งมาเรื่อยๆแล้วก็พอรถตั้งตรงกับถนนก็ทยอยคืนนะครับทยอยคืนแล้วก็ขับตรงไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็คือนะครับข้อแรกสำหรับการเลี้ยวนะครับซึ่งเป็นเหตุผลหลักๆเลยที่ทำให้เพื่อนๆนะครับเลี้ยวแล้วไม่พ้นเลี้ยวแล้วด้านข้างไปครูด เลี้ยวแล้วรถไปเบียดเสานะครับ อันนี้ก็เตือนสติตัวเองว่าเวลาเลี้ยวรถต้องเคลื่อนที่ด้วยนะครับก็ ไว้เป็นแนวทางเพื่อนๆนะครับในการเลี้ยวใครที่ยังติดปัญหาเรื่องเลี้ยวใครที่ยังเลี้ยวไม่ได้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยติดตลอด จำไว้เลยครับเลี้ยวแล้วเราก็ต้องเคลื่อนที่ด้วยนะครับรถเคลื่อนที่ด้วยนะครับผมมาต่อมาข้อที่2ครับ ข้อที่2ครับเพื่อนๆรู้ดีเลยครับผมทำคลิปมาเยอะนะครับ ข้อที่2ก็คือว่าเมื่อเราเลี้ยวแล้วนะครับ เราจะเลี้ยวตอนไหน ตัวชี้วัด indicator ตัวไหนจะเป็นตัวบอกว่า ถึงเลี้ยวแล้วนะครับรถเราไม่ได้มี Siri นะครับ เลี้ยวแล้ว ถึงเวลาต้องเลี้ยวแล้วตรงนี้เลี้ยวได้เราไม่มีครับนะครับ สิ่งที่จะบอกเราได้ก็คือกระจกมองข้างครับเพื่อนๆครับ เป็นเทคนิคของผมที่ผม คิดค้นขึ้นมาเพื่อบอกให้ เพื่อนๆมือใหม่นะครับได้เข้าใจว่า กระจกมองข้างเลยแล้วหมุนครับ นะครับกระจกมองข้างเลยแล้วหมุนถ้าเพื่อนๆขับรถตรงไปเนี่ยไม่ว่าจะออกจากซองไม่ว่าจะเลี้ยวมุมตึกไม่ว่าจะเลี้ยวเข้าซอยแคบเลี้ยวเข้าซอยต่างๆเลี้ยวกลับบ้านเลี้ยวในที่ทำงาน เลี้ยวขึ้นตึกอาคารนะครับ ใช้เทคนิคเดียวกันหมดเลยครับนั่นก็คือกระจกมองข้างเลยแล้วหมุนครับ กระจกมองข้างเลยแล้วหมุน รถเคลื่อนที่ด้วย พร้อมกันทั้งสองอย่างรวมกันเป๊ะ รับรองว่าผมกล้าการันตีเลยว่ารถไม่มีครูดแน่นอนเพื่อนๆลองนำไปปฏิบัติดูครับถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบนะโอ้พี่ตั้มครับครูดมาแล้วครับผมแม่เจ็บใจเหลือเกินครับเพิ่งมาเจอคลิปนี้น่าเสียดายจริงๆนะครับถ้าเจอคลิปก่อนหน้านี้นะผมสบายแน่ๆเลยครับถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วนะครับถ้าเพื่อนๆชอบนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับขอบคุณครับผม นะครับ อยากให้เพื่อนๆเข้าใจตรงจุดนี้ครับเวลาเพื่อนๆเลี้ยวนะครับกระจกมองข้างเลย รถเคลื่อนที่ครับ รถเคลื่อนที่ปุ๊บหมุนครับกระจกมองข้างเลยแล้วนะแล้วหมุนมาครับเห็นไหมครับ แล้วก็ดูด้านหน้าครับพอรถตั้งตรงปุ๊บคือเราตรงครับ แบบนี้ครับ เวลาเพื่อนๆเลี้ยวเวลาเลี้ยวรถ นะครับเพื่อนๆต้องรู้ด้วยว่ารถต้องเคลื่อนที่ด้วยนะครับถ้ารถไม่เคลื่อนที่เบียดแน่นอนครับเวลาเพื่อนๆขับรถเนี่ยนะครับขับตรงไปปุ๊บเจอซอยแคบๆนะครับ โอ้พี่ตั้มมันจะเคลื่อนที่ได้ยังไงล่ะรถมันทางมันแคบดูนะครับ เคลื่อนที่ด้วยนะกระจกมองข้างปุ๊บไงเลยแล้วครับเลยแล้วหมุนครับ รถเคลื่อนที่ถ้าเราไม่มั่นใจเคลื่อนที่ช้าๆครับค่อยๆไปครับแล้วดูกระจกมองข้างครับเห็นไหมนะครับแล้วค่อยๆทยอยคืนครับให้รถ ถ้าเพื่อนๆขับมาในซอยแคบนะครับเข้ามาปุ๊บคืนล้อก่อน คืนล้อก่อนนะครับคืนล้อตรงก่อนปุ๊บแล้วค่อยดึงขวาใหม่นะครับพอดึงขวาปุ๊บรถตั้งตรงกับถนนแล้วค่อยคืนล้อตรงและขับตรงไปครับรถเคลื่อนที่ถ้าเป็นซอยแคบเคลื่อนที่ช้าๆได้ครับไม่เป็นไรนะครับแต่ขอให้รถเคลื่อนที่รถไหลเรื่อยๆพอรถไหลเรื่อยๆปุ๊บดูกระจกมองข้างครับกระจกมองข้างเลยแล้วค่อยหมุนนะ ดูด้านหน้าฝั่งขวาครับเห็นไหมครับอันนี้คือทางแคบเลยนะกระจกมองข้างนะครับเลยพอเลยปุ๊บหมุนครับหมุนมาปุ๊บ ถ้าหมุนมาปุ๊บเป็นพื้นที่กว้างก็ ค้างพวงมาลัยได้เลย แต่ถ้าเป็นพื้นที่แคบ ก็คืนพวงมาลัยหน่อยนึงนะครับโค้งมาครับเรื่อยๆมาครับฝึกนะครับฝึกปุ๊บพอรถตั้งตรงปุ๊บคือรถตรงนะครับแบบนี้เลย ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันอีกรอบหนึ่งนะครับเราจะเลี้ยวขวาเหมือนเดิมนะครับ เลี้ยวขวานะครับเหมือนเดิมเลยครับกระจกมองข้างเลยแล้วหมุนรถเคลื่อนที่ด้วยนะครับ ปุ๊บพอรถเคลื่อนที่ปุ๊บมานะครับกระจกมองข้างเลยแล้วหมุนครับ นะครับพอเลยแล้วหมุนโค้งมาใช่ไหมครับก็เหลือบดู กระจกมองข้างหน่อยนึงนะครับดูกระจกมองข้างว่ามีช่องว่างไหมถ้ามีช่องว่างปุ๊บเราผ่านแน่นอนครับแล้วรอคือล้อตรงอย่างเดียวเลยนะครับ ไปครับนี่แหละครับนี่คือสาเหตุว่าทำไมเพื่อนๆขับรถแล้วเลี้ยวเนี่ยเวลาเลี้ยวแล้วทำไม เลี้ยวไม่พ้นนะครับทำไมเลี้ยวไม่ได้นะครับพอเลี้ยวไปแล้วครูดตลอดนะครับเพื่อนๆจำไว้เลยเวลาเลี้ยวรถ กระจกมองข้างเลยแล้วหมุนและอีกอย่างหนึ่งสำคัญก็คือเวลาเลี้ยวรถเคลื่อนที่ด้วยนะถ้ารถไม่เคลื่อนที่การันตีแน่นอนว่าครูดแน่นอนครับนะครับด้านหน้านะครับเลี้ยวทางแคบครับ เลี้ยวทางแคบกระจกมองข้างเลยนะครับรอกระจกมองข้างเลยนะครับพอเลยปุ๊บแล้วหมุนครับ หมุนโค้งมาครับพอโค้งมาปุ๊บนะครับ ช้าๆครับไม่ต้องรีบถ้าทางมันแคบไม่ต้องรีบครับ โค้งมาปุ๊บดูด้านข้างครับมีช่องว่างไหมนะครับถ้ามีช่องว่างนะครับเนี่ยดูเวลาเพื่อนๆดูเนี่ยมีช่องว่างตรงจังหวะนี้นะครับถ้าเรามองเนี่ยนะครับโดยปกติมุมกล้องมันจะเห็นได้แค่นี้มันจะขยับหัวไม่ได้ใช่ไหมแต่เรานั่งในรถนะครับเราสามารถโยกหัวฝั่งซ้ายฝั่งขวาเพื่อดูช่องว่างได้นะครับ อันนี้เป็นกล้องมันขยับไม่ได้ดังนั้นเวลาเพื่อนๆขับรถนะครับสามารถโยกหัวโยกตัวเพื่อดูช่องว่างตรงนี้ได้นะครับแต่ถ้ามันมีช่องว่างห่างแบบนี้สบายเลยครับรอรถตรงอย่างเดียวเลยครับพอรถตั้งตรงปุ๊บนะครับคือเราตรงและขับตรงๆไปได้เลย แบบนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์เลี้ยวขวาด้านหน้าอีกทีนึงครับ ซอยแคบนะครับเลี้ยวขวาซอยแคบนะครับ ขับตรงๆมาก่อนครับ ใช้ทฤษฎีผมเลยครับ ตรงๆมาก่อนอย่าเพิ่งเลี้ยวกระจกมองข้างเลยแล้วหมุนครับ นะครับกระจกมองข้างนะครับเลยย่างครับเลยแล้วหมุนครับหมุนครับโค้งมาแล้วดูกระจกมองข้างมีช่องว่างไหมนะครับ มีช่องว่างไหม ถ้ามีช่องว่างนะครับ ถ้ามีช่องว่างนะสบายๆครับ ถ้ามีช่องว่างปุ๊บค้างพวงมาลัยไว้แล้วรอรถตั้งตรงครับคือล้อตรง เลี้ยวขวาด้านหน้าอีกทีนึงครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเลี้ยวนะครับดูดีๆนะรถเคลื่อนที่นะครับ2 step นะกระจกมองข้างเลยแล้วหมุน step ที่2รถเคลื่อนที่ด้วยนะครับกระจกมองข้างเลยแล้วหมุนครับ หมุนเคลื่อนที่ครับโค้งออกมาดูกระจกมองข้างซิว่ามีช่องว่างไหมถ้ามีช่องว่าง พ้นแน่นอนครับแล้วรอรถตั้งตรงพอรถตั้งตรงปุ๊บคือรถตรงครับผม แบบนี้ครับนี่ก็คือวิธีการเลี้ยวสำหรับเพื่อนๆมือใหม่คนที่ยังขับรถไม่คล่องคนที่ยังเลี้ยวไม่เป็นคนที่เลี้ยวแล้วครูดคนที่เลี้ยวแล้วไปครูดเสาคนที่เลี้ยวแล้วไปเบียดรถคันข้างๆนะครับ จำไว้เลยครับ2 step นี้นะครับกระจกมองข้างเลยแล้วหมุน step ที่2ท่องให้ขึ้นใจรถต้องเคลื่อนที่ด้วยนะครับจะเคลื่อนที่เร็วเคลื่อนที่ช้าแล้วแต่สภาพจราจรแล้วแต่สภาพถนนถ้าพื้นที่แคบไม่มั่นใจเคลื่อนที่ช้าๆแต่ถ้าถนนโล่งเคลื่อนที่เร็วๆได้นะครับ นี่ก็คือวิธีการเลี้ยวยังไงให้ พ้นเลี้ยวยังไงให้ไม่ไปครูดด้านข้างเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้อย่างมั่นใจ เทคนิคนี้ผมใช้สอนนักเรียนเพื่อนๆลองนำไปใช้ดูครับรถเคลื่อนที่ด้วยกระจกมองข้างเลยแล้วหมุนลองนำไปใช้ดูครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการเลี้ยวนะครับ มือใหม่ส่วนใหญ่ยังไม่รู้ครับ ขับรถไปก็เก้ๆกังๆนะครับไม่รู้ว่าจังหวะเลี้ยวไม่รู้ว่าต้องหมุนพวงมาลัยตอนไหนตอนคลิปนี้ผมก็ทำมาให้เพื่อนๆได้ดูแล้วนะครับเพื่อนๆน่าจะเข้าใจอะไรมากขึ้นนะครับในการเลี้ยวนะครับสองสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องทำก็คือ รถเคลื่อนที่กระจกมองข้างเลยแล้วหมุนนะครับสองอย่างนี้จะทำให้เพื่อนๆนะครับเลี้ยวสามารถเลี้ยวพ้นแล้วก็เลี้ยวไปได้อย่างถูกต้องแล้วก็ปลอดภัยนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับอยากแนะนำเพิ่มเติมอะไรยังไงคอมเมนต์ด้านล่างทิ้งไว้ได้เลยนะครับหรือว่าจะไปพูดคุยกันใน Facebook กลุ่มครับเป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ มือเก่าก็ได้นะครับสามารถจอยเข้ามาได้เลยนะครับมาพูดมาคุยมาปรึกษาหรือว่าจะมาแนะนำเทคนิคอะไรเพิ่มเติมสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับสำหรับเพื่อนๆมือเก่านะใครที่มีเทคนิคอะไรเด็ดๆก็สามารถจอยเข้ามาแล้วก็แนะนำมือใหม่ได้นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนี้กดปุ๊บมันจะเด้งขึ้นมาปุ๊บก็กดปุ่มจอยแล้วเข้าร่วมได้เลยนะครับหน้าปกแบบนี้นะปุ๊บ กดเข้าร่วมได้เลยนะครับรอผมอนุมัติแป๊บเดียวก็ เข้ามาตั้งกระทู้สอบถามหรือว่าไล่ดูกระทู้ของเพื่อนๆคนอื่นนะครับที่เขาตั้งโพสต์ไว้นะครับเป็นความรู้นะครับเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังขับรถไม่คล่องก็จอยเข้ามาได้เลยนะครับใครยังไม่จอยเข้ามานะครับกราบเรียนเชิญครับผมจอยเข้ามาได้เลยนะครับไว้เจอกันใน Facebook Group นะครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามาเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดทริคเด็ดๆเคล็ดลับดีๆครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ